ขอเชิญโรงเรียนจ่านกร้องนะคะ ขึ้นบนเวทีค่ะค่ะ
เชิญครับ
เราไปฝั่งโน้นเดี๋ยวจะทราบแล้วนะคะว่าโรงเรียนไหนผ่านเข้ารอบไป
ค่ะทีนี้มาฟังคณะกรรมการกันบ้างเริ่มจากอาจารย์แดนก่อนเลยค่ะ
เริ่มต้นจากโรงเรียนจ่านกร้อง ก็ยังรักษามาตรฐาน เรื่องการแสดงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของดนตรีนะครับ ผมมองทางดนตรีเริ่มตั้งแต่ขึ้น intro ใช้ระนาดนะครับเพื่อเกริ่นเข้ามาตัวระนาดตีแต่ระนาดเขารวมมาแล้วก็ปรับขึ้นเสียง intro ของดนตรีนี่ คีย์เดียวกันถือว่าอันนี้ต้องขอบคุณที่ปรับเสียงให้เราฟังแล้วสบายหู
รื่น
นะครับมันก็
ทำไปได้ดีทีเดียวเลย
ทำได้ดีลื่นไหลนะครับ เสียนิดเดียว โรงเรียน จ่านกร้องไม่ขึ้น intro ให้นักร้องร้อง
ร้องสวมขึ้นมาเลย
ร้องสวมขึ้นมาเลยทำให้เราคืออารมณ์ตรงนั้นเรากำลังฟังระนาดเพลินๆแล้วเรียกขวัญข้าวเพลินๆมีเสียงเปียโนเคาะคีย์ขึ้นมานิดหนึ่ง
กิ้ง
กิ่งขึ้นมาแล้วนักร้องร้องสวนขึ้นมาเลย
สะดุด
มันก็มันรู้สึกมันอารมณ์มันมันขาดหายไปนิดหนึ่งถ้าส่ง intro มาจะใช้เวลาสักนิดหนึ่งก็ได้สักสี่บาร์มาเพื่อจะส่งให้นักร้องร้องตรงนั้นจะสวยนะครับรวมๆแล้วจ่านักร้องก็ยังเป็นจ่านักร้องทำได้ดีมากนะดนตรีนะครับ
มีบ้างนิดๆครับ
นิดหนึ่ง นะคะ
ทีนี้มาถึงโรงเรียนเทศบาลเมืองนางรองนะครับถึงแม้จะเป็นโรงเรียนใหม่ถ้าเรื่องของดนตรีการนำเสนอเพลงโคราช ก็ ชอบนะครับชอบชอบเพลงโคราชร้องได้ดีแล้วก็นำเสนอถูกต้องพอมาดนตรีใช้ฟันฟาเรียบเรียงเสียงประสานใหม่ intro นะครับก็ทำมาดีนะฮะแล้วก็มาส่งให้นักร้องร้องมี intro ส่งมามาส่ง chromatic เพื่อจะให้นักร้องร้องส่งได้สวย
chromatic นี่มันคืออะไรนะครับอาจารย์ครับ
คือไล่เสียงแต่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 เนี่ย
สองก่อนจะสองมือใช่ไหมฮะอ๋อครับ
ถูกต้องถูกต้อง ก็ก็ส่งมาได้สวยนี้ถึงแม้จะขึ้น intro ใหม่มีฟันฟามีอะไรมาแต่เขาสามารถที่จะดำเนินให้เรารู้ว่านักร้องจะร้องแล้วนะเพื่อจะได้เตรียมตัวอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ส่ง
อืม ค่ะ
intro ได้
smooth อืม
ถือว่าถูกต้องอันนี้กลมกลืนนะครับแต่รวมๆแล้วก็ดนตรีก็เยี่ยมนะครับ
ค่ะ ค่ะ มา
โอ้ อ้าวอ้าวอ้าว
เอาละสิ
ว้าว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 
เออ
มา
แหม
เรื่องร้องแล้วครับครูชลธีครับ
ค่ะ
เริ่มต้นจากโรงเรียนจ่านกร้อง ธรรมชาติโหด เสียงดี แต่หวานไม่พอ อีกนิดเดียวเท่านั้นเธอจะได้เปอร์เซ็นต์สูงมากและอย่างอาจารย์แดนย้ำ เป็นคนแม่นคีย์มาก อันนี้ต้องน่าชมนะ ชมมากแม่นคีย์มากไม่มีเพี้ยนเลยผมชอบตอนท้ายตอนท้ายนั้นร้องได้อารมณ์มากขนลุกเหมือนกันตอนที่เขาเปลี่ยนชุดออกมาแล้วร้อง
อืม อืม
ตรงนี้ฮะที่ร้องได้ดีนะ
อืม
ครับ
ตบเป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะเพราะว่าเขา
ครับครับครับ
เพลงยากเข้าท่อนแยกพอดีย้ายแล้วย้าย
ออกมาก็
น่านั่นนะฮะ
อีกนะคะ
อ๋อ
ตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะที่ทำคะแนนได้ดี ถ้าหากว่า
อืม
ต่อไปหนูจะเอาดีทางร้องนะหนูต้องเอื้อนแล้วก็อะไรต่ออะไรมากกว่านี้กว่านี้ช่องไฟนี่มากกว่านี้แล้วหนูจะเป็นนักร้องที่ดีและมีอนาคตอีกคนหนึ่ง
โอ้โห
มาบุรีรัมย์นะครับ
เทศบาลเมืองนางรอง
เทศบาลเมืองนางรองกราบเท้าย่าโม หนูร้องไปต่ำหายบางบางช่วง ร้องเหมือนไม่มั่นใจตัวเอง
อืม
คือร้องไม่ค่อยมีวิญญาณฉะนั้น ความมั่นใจน้อยไปนิดเดียวเท่านั้นเองถ้าสูงกว่านี้สักเสียงหนึ่งรับรองเลยขาดลอยครับ
โอ้โห ครูชุติเดชทองอยู่ค่ะ
อ่ะเรามาดูจ่านกร้องนะครับ ความคิดของจ่านกร้องงวดนี้ ค่อนข้าง โดนค่อนข้างเข้าใจว่า จะชกตรงไหน ไม่ได้ชกแต่ฉากแรกให้เรารู้ว่าชาวไร่ชาวนาที่หวังกับอะไรเมื่อก่อนนี้บนบานศาลกล่าวนะข้าวจะออกรวงดีไม่ดีต้องบนบานนะซึ่งเป็นวิธีการของคนเก่าคนแก่เราก็ได้เห็นวิธีการนั้นก็ถือว่าดีมากฉากที่สองยอมเลยเพราะฉากที่สองหลังจากเปลี่ยนเสื้อผ้านั่นคือชุดใช่เลยทุกอย่างลงตัวมากกับฉากที่สองฉากสองนี่ยอมถือว่ายอมนะครับยอมครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ ขนลุก ยอดเยี่ยมอืม
มาดูเรื่องท่าเต้น เริ่มต้นของของของเพลงก็ธรรมดา คือไม่ได้อะไรไม่ตื่นเต้นอะไรแต่หลังจากสโลว์แล้ว ตัวธรรมชาติออกมาสามตัวที่โหดร้ายสีดำออกมานี่เปลี่ยนเป็นหน้ามือหลังมือเลยฮะมาแป๊บเดียวแต่ฤทธิ์แรงมาก
ฤทธิ์แรงมาก
พลิกสถานการณ์ทุกอย่างนะครับแล้วมาเจอตัวเต้นที่ออกมากับใบไม้ที่โปรยถึงความแห้งแล้งแล้วตัวนักร้องออกมาตอนที่ย้ายแล้วย้ายอีกขนลุกหมดเลย
อืม
มีความรู้สึกว่า ตรงนี้ก็ขอชมว่าลายวันนี้หรือวิธีการวันนี้เหมือนจากนักร้องคิดใหม่ทำใหม่และค่อนข้างทำได้ดีครับ
อ่า มาที่เทศบาลเมืองนางรองจากบุรีรัมย์ค่ะครูเทียม
อันนี้ก็ต้องบอกว่าดูเรื่องราวของการนำเสนอช่วงแรกชอบนะครับชอบกับวิธีการนำเสนอเรื่องของเพลงโคราชดั้งเดิมถือว่า มาทั้งทีอะครับบ้านมีดีอะไรก็มาอวดถือว่าทำได้ดีแล้วก็มาดูเรื่องท่าเต้นต้องต้องชมวิธีการพับร่วมโชว์ถือว่าธงก็ถือว่าการสู้รบก็ต้องมีธงเข้ามาช่วยเหลือธงธงก็ทำได้ดีนะครับอีกช่วงหนึ่งที่ชอบก็ช่วงสู้รบนะครับอันนั้นทำได้ดีอันนั้นชอบบางโรงเรียนเขาเล่นเขาเปิดฟันแต่ต้นจะไม่ไม่ชอบการฟันตั้งแต่ต้นเพราะว่ามันมันไม่น่าอยู่ตรงต้นเพราะมาอยู่โซโล่ลงตัวมากๆกับความรู้สึกจังหวะที่ออกมากับเพลงที่นำเสนอมัน
ต่อสู้สู้รบ ตรงนี้ลงตัว
ครับ
โดนกัน
ทำได้ดี
อ๋อ
ครับอันนี้ถือว่ายอดมากอันนี้ขอชมนะครับ
อืม
อ่าแล้วอยากจะบอกเรื่องหนึ่งอยากจะบอกเรื่องหนึ่งณวันนี้อะไรจะเกิดขึ้นตรงนี้ถามว่าได้อะไรไหมครูอยากให้รู้ว่าชนะหนูได้อะไรจากครูบ้างไม่ผ่านหรือแพ้นี่ได้อะไรจากครูไปบ้างเอาไปปรับปรุงวันนี้ไม่ผ่านวันหน้าอาจจะผ่านเก็บประสบการณ์ครั้งนี้ไว้ในชีวิตของนักเต้นที่ดีแล้วกันครับ
ขอบคุณค่ะ